อ่ะสวัสดีนะครับ คลิปตรวจการบ้านนะอีกแล้วนะ อ่ะถ้าได้เจอคลิปแบบนี้แปลว่ามีมีความน่าสนใจเขาน่าสนใจก็คือเออมีปัญหาเล็กน้อยนะฮะก็ก็มีมีผิดนั่นแหละนะก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้นะครับนะมาว่ากันเลยนะเพื่อไม่เสียเวลานี่เป็นเอ่อการบ้านของสถิตินะครับสำหรับ ไฟนอล ครั้งที่สองนะครั้งที่สองนี่จะเป็นเรื่องของบทหกบทหกจะมีสอง part นะครับอ่าซึ่งอันนี้ part แรกจะบอกว่ายากมาก ยากมาก อันนี้บอกเลยนะโอเคให้มาดูกันนะครับ ข้อแรกนะข้อแรกตืดๆมีหมู่สองกลุ่มขอไปเร็วขอไปเร็วนะเป็นการตรวจนะฮะไม่ได้ไม่ได้สอนนะครับตืดๆไม่ต่างกัน n โอเควิเคราะห์ถูกต้องนะครับ n n หนึ่งเท่ากับ n สองเท่ากับสิบสี่โอเคมีฉีดวัคซีนกับไม่ฉีดนะตึงตึงตึงสุ่มแล้วแล้วก็มีน้ำหนักเฉลี่ยนะครับ keyword คือเฉลี่ยปุ๊บอันนี้คือ x bar ถูกต้องดีมากนะดีมาก ทีนี้พอพอนี้เป็น x bar ใช่ปะสิ่งที่น่าสนใจคือ ความแปรปรวนนี่นะได้กันได้กันเอ่อเซตแป๊บหนึ่งโอเคเอ่อความแปรปรวนเนี่ยทำไมเป็นซิกมากำลังสองอะนะก็ในเมื่อมันเป็นมันเป็นตัวอย่างแล้วใช่ไหมอะนี่คือ x bar นะนี่คือ x bar เป็นเฉลี่ยพอต่อต่อกันมาอ่านี่ก็เป็นของตัวอย่างเหมือนกันนะแปรปรวนฉะนั้นมันไม่ต้องไม่ใช่ซิกมากำลังสองนะครับ มันจะต้องเป็น s กำลังสองนั่นเอง s หนึ่งกำลังสองนะครับ อันเนี้ยอันตรายสุดๆ ถ้าอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยนะเรียบร้อยเลยนะข้อนี้เสียไปแน่นอนนะฮะอ่ะเฉลี่ย x bar สองถูกต้องนะครับ แล้วก็แปรปรวนอันนี้เป็นแปรปรวนมันต่อกันมาเลยอ่ะถ้ามันก็เป็นตัวอย่างนะ แล้วถ้าวิเคราะห์ซิกมากับ s ผิดเนี่ยนะครับหายนะบังเกิดนะ เพราะว่ามันจะทำให้ผิดกรณีนะครับ ทีนี้ไอ้ตรง ตอนที่เราจะจะประมาณเดี๋ยวทดสอบมันจะผิดนะครับ ผิดสูตร โอเค อันนี้ประมาณแบบจุด x bar ลบกันถูกต้องแล้วนะ เลขถูกต้อง แล้วก็อย่าลืมใส่หน่วยด้วย ถ้าทราบหน่วยนะครับ อ่าฉันฉันก็ก็ถูกเลขถูกแต่ว่าจะโดนหักคะแนนเรื่องหน่วยนะเดี๋ยว อันนี้ไม่ไม่บอกว่าใครนะ เป็นเป็นความลับ <laughs> นะแต่ขออนุญาตเอามาเผยแพร่นิดนึงครับ เพราะว่าน่าสนใจอ่าอย่าลืมใส่หน่วย นะพวกค่าเฉลี่ยความแปรปรวนส่วนเบี่ยงเบนอะไรพวกนี้ต้องต้องมีหน่วยด้วยนะแต่ถ้าเป็นสัดส่วนความน่าจะเป็นไม่ต้องนะ โอเค เลขถูกดีมากนะต่อไปข้อขอนะครับหาช่วงความเชื่อมั่น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของผลต่างเฉลี่ยโอเค เลือกสูตรเออเป็นเรื่องนี้แหละเรื่องนี้แหละแต่ว่า เราใช้สูตรที่เอ่อทราบซิกมาใช่ไหมครับ ซึ่งซึ่งมันผิดเพราะเราจริงแล้วเราไม่ทราบคือถ้าทราบอะใช้แรกได้เลย นะครับอันนี้จะไม่ทราบซิกมาฉะนั้นอันเนี้ยสูตรผิด แล้วก็ถ้าจะใช้เนี่ยมันต้องดูต่อก็คือว่าไม่ทราบซิกมาเราต้องดู n ด้วย n มันน้อยกว่า สามสิบต้องดูดูต่อว่าทราบว่าความแปรปรวนเท่าไหม ซึ่งตรงนี้โจทย์เขาบอกมาข้างท้ายเนี่ยว่ามันไม่เท่ากัน ฉะนั้นจะเป็นกรณีที่สี่นะครับ เพราะว่า เพราะว่าไม่ทราบซิกมา n น้อยแล้วก็ทราบว่าแปรปรวนไม่เท่านะครับ ต้องเป็น กรณีที่สี่ อันนี้จะบอกว่าอาจจะต้องแก้นะครับเพราะว่าเลขมันจะเปลี่ยนไปหมดเลยมันต้องเป็นตัว t นะครับต้องมี df อาจจะแอบยากนิดนึงฉะนั้นอันเนี้ย อันนี้ก็จะผิดนะครับ ข้อนี้อาจจะเสียคะแนนไปเยอะเลย ทั้งข้อเลยนะอันนี้ต้องแก้มานะครับ แล้วก็ แต่แต่ คือดีมากอ่ะคือชอบที่ว่าทำจนสำเร็จ นะครับคือมีความขยันเนี่ยแรงขับแรง พลังในการทำโจทย์เนี่ยดีมากนะครับ ขอชื่นชมเลย เออแล้วพี่ว่าพี่มองว่าเราจะแก้ไขได้คือตราบใดที่เรายังพยายามอยู่เงี้ยครับแม้ว่ามันจะผิดก็ตามนะ คือ ไม่สนใจหรอกว่าเก่งหรือไม่เก่งนะครับเพราะยังไงเราสามารถเรียนรู้ได้อยู่แล้วโอเคแล้วก็รับบทให้กำลังใจ <laughs> นะ เราทำได้เราทำได้แต่ว่าอันนี้ผิดทีหนึ่ง โอเคต่อไปมีการทดสอบนะครับตืดตืดเฉลี่ยทดสอบว่าเฉลี่ยแตกต่างกันไหมสองกลุ่มเนี่ยก็ตั้งถูกต้องแล้วดีมากนะครับ อ่าแล้วก็ ก็พอถึงสุดก็จะผิดเพราะว่าต้องเป็นกรณีที่สี่นั่นเองครับ เป็นการทดสอบกรณีที่สี่ มันจะไม่ใช่ z จะเป็นจะเป็น t นะครับซึ่งไอไอเลขอ่ะ เอเลขก็ถูกนะแต่ว่าแค่เป็น t เฉยๆอ่ะ เนี่ยได้เลขนี้ถูกแล้วแค่เป็นสูตร เนี่ยอันนี้ถูกอันนี้ถูกแต่อาจารย์ไม่ให้นะอันนี้อาจารย์ไม่ให้ไม่ให้คะแนนนะครับ คือคือหยุดแล้วหยุดคือเราหยุดแล้วโอเคปะ เออแต่ว่าอันนี้ไปแก้มา เปลี่ยนสูตรแล้วก็ตัว ก็กราฟก็จะผิดนะครับหางถูกแต่ว่ามันต้องเป็นกราฟ t กรณีที่สี่แล้วก็ สรุปใดๆพี่ขอเช็ควิธีการสรุปนิดนึงนะหนูสรุปว่าปฏิเสธใช่ปะ พอถ้าปฏิเสธแล้วแตกต่างกันอ่าเนี่ยการสรุปอะถูกนะครับ จริงๆจารย์ไม่ตรวจแล้วนะจารย์หยุดแล้ว อ่าก็จะเป็น t นะครับ ปฏิเสธ อ่าเลขถูก โอเคนะ ยังชื่นชมนะชื่นชมคือดีมากเลย ดูแล้วผ่านแน่นอน แล้ว ถ้าปรับปรับรายละเอียดหน่อยนะก็ อาจจะได้เกรดเยอะเลยแหละ ต่อไปนะครับ ข้อสองเนี่ย อ่ะข้อสองนักวิจัยทราบว่าตืดๆอ่ะวิเคราะห์ตัวแปร n มี n โอเค แล้วก็เฉลี่ยสะสม x bar โอเคแปรปรวนอ่ะอันนี้วิเคราะห์ถูกถูกไหมเออวิเคราะห์ถูก x กำลังสอง ไม่เมื่อกี้ผิดล่ะ อ่ะแล้วก็อันนี้ n ตืดๆ โอเคหาช่วงความเชื่อมั่นนะครับ ใช้กรณีถูกต้องดีมากกรณีที่สองกันประมาณนะครับ ใช้ z เพราะว่า n ไม่ทราบซิกมาแล้วก็ n มากกว่าสามสิบ เอ่อแทนค่าใดๆ แทนค่าใดๆเนี่ย มีการผิดเกิดขึ้นนะครับ โอเคสงสัยว่าไอ้เลขนี้มาจากไหนนะ สองจุดเจ็ดสอง เนี่ยนะ เออแล้วก็ เนี่ยหนูหา z มาคือ หนึ่งจุดเก้าหก ถูกละมันต้องเป็น หนึ่งจุดเก้าหก อ่ะแทนค่าผิดนะ นี่เป็นลบอ่ะเป็นเป็น หนึ่งจุดเก้าหกข้างหน้าลบอยู่แล้ว แล้วก็ หนึ่งจุดเก้าหก นะครับแล้วก็ทีเนี้ย เอ่อตรงนี้ต้องเป็น n นะลูก x ข้างบนคือ x กำลังสองมันกำลังสองอยู่แล้วก็ไม่ต้องยกเพิ่มโอเคถูกต้องแล้ว อันนี้ต้องเป็น n n จะเป็นหนึ่งร้อย n หนึ่งก็หนึ่งร้อย n สองก็สองร้อย มันค่าจะผิดแน่นอน นะ มันจะได้อ่า อันนี้เดี๋ยวต้องทำมาใหม่แหละอันนี้ก็เลยผิดนะทำให้พี่ตรวจใหม่แล้วกัน ทนหน่อยทนหน่อย เอ่อ ก็ ระ ระวังการแทนค่านะครับ บางทีสูตรถูกแล้วแต่ว่าระวังการแทนค่า โอเคข้อนี้ก็จะผิดนะคิดว่าผิดเสียคะแนนเยอะนะครับ โอเคอันนี้ นิสิตมหาวิทยาลัยเฉลี่ยมากกว่า นอกมหาลัยโอเคมากกว่าอ่ะตั้งถูกแล้วดีมากนะครับ แล้วก็ อันนี้ผิดเหมือนกันเนาะ สูตรถูกนะครับแต่ว่าแทนค่าผิด n ต้องเป็นอันนี้ n ต้องเป็นหนึ่งอ่าหนึ่งร้อยนะครับ คิดเลขมาอันนี้ มันจะได้ ศูนย์จุดสี่เจ็ดสาม แล้วก็อันนี้ค่าวิกฤตนะครับ ซี อาร์ ปฏิเสธที่ตรงนี้ เปิดตารางถูกแต่ว่าเขียนเขียน ซี อาร์ ผิด ซี อาร์ เวลาเขียนเนี่ยจะต้องเขียนค่าที่เปิดตาราง ก็คือ การแสดงเขตวิกฤตนะครับ critical region ก็คือว่า z จะต้องมากกว่า หนึ่งจุดหกสี่ห้า จึงจะปฏิเสธ สู่ เอส ศูนย์ นะครับ จึงปฏิเสธสมมติฐานหลัก นะ ซี อาร์ ต้องใช้ค่าที่เปิดตารางครับ นะ โอเค นะเรื่อยๆเรื่อยๆอย่าอย่าท้อนะครับ คนตรวจไม่ท้อนะครับ นะคนเรียนก็ นะสู้ต่อเนาะ ที่ อัลฟาจุดนี้ก็จะต้องแก้นะครับ ผิดเนาะอันนี้เป็น อะไรนะ ศูนย์จุดสี่เจ็ดสาม วิเคราะห์จริงๆก็จะยอมรับเหมือนกันนะ แล้วก็หนูยอมรับหนูจะ น้อยกว่าหรือเท่ากับใช่ไหม เออก็ก็ได้นะครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ หรือจะบอกว่า ไม่มากกว่าก็ได้หรือว่า มากกว่า ไม่เป็นจริงก็ได้นะโอเคอันนี้ถือว่าสรุป สรุปโอเค นะก็ก็ไปแก้เรื่องเลขเอาเนาะ โอเคต่อไป ข้อสามนะครับ เรื่องนี้จะก็เป็นข้อใหญ่นั่นแหละก็ก็ ฝึกหน่อยฝึกหน่อยเพราะว่ามันมันมีคะแนนเยอะ อ่าข้อนี้นะครับมีสองข้อย่อย สามกกับสามขอโอเค ให้ข้อมูลมาแบบนี้ sum กับ sum x กำลังสอง sum y sum y กำลังสองอันนี้ก็คือให้เราหาค่า x bar เองกับ s เอง นะครับเดี๋ยวขอเช็คเบื้องต้นก่อนว่าคิดถูกไหม x bar หนึ่งถูกต้อง นะครับ สิบจุดห้า x bar สอง เก้าถูกต้อง s หนึ่งกำลังสอง เก้าจุดสี่อ่าดีมากนะครับเย่เย่เย่ น่าเก่งมากแล้วก็ สั่งประมาณนะครับนี่วิเคราะห์สูตรถูกหรือไม่ เงื่อนไขคือไม่ทราบซิกมา n น้อยแล้วก็ทราบว่าแปรปรวนเท่าโอเคใช้สูตรนี้ถูกต้อง อ่าดีมากนะครับแต่แต่แต่ นี่นิดนึงนิดนึงข้อเนี้ย อันเนี้ยดีมากเลยนะ แทนตรงนี้ถูกเปิดตารางทีถูกต้องดีมากเลยแต่แต่แต่มันต้องหา เอส พี กำลังสองก่อนใช่ปะ เอส พี กำลังสองเนี้ยโอเคสูตรนี้ถูกต้องแทนค่าถูกต้อง ดีมาก ดีมาก นะครับ แต่ <laughs> นี่คือ เอส พี กำลังสองแต่ว่าตัวสูตรมันคือ เอส พี เฉยๆ แล้วมันต้องมันต้องทำอะไรทีนึงต้องถอด root ฉะนั้นนะครับ อันนี้มาเลยจะผิดหนูต้องใส่ root เข้ามาอีกทีนึง นะหรือหรือก็ต้องคิด เอส พี ตรงเนี้ย เท่ากับ root เก้าจุดศูนย์หกหนึ่ง ครับ root เก้าจุดศูนย์หกหนึ่ง มันต้องเป็น สามจุดศูนย์หนึ่งแบบนี้ นะครับ เออซึ่งมันทำให้อันนี้ผิดนั่นเองเนาะ ไหนๆก็แก้แล้วก็ก็แก้มานะครับ หนึ่งจุดหกห้า กดให้ได้ด้วยนะครับอย่า ไม่ใช่ว่าเราอย่างเดียวนะ โอเคไปข้อขอนะครับ เป็นการทดสอบนะการตั้งเนี่ยมันน่าจะผิดเหมือนกันเพราะว่าที่ที่เดียวกันเลยอ่ะสูตรถูกตั้งถูกสูตรถูก อ่าตรงนี้ผิดเพราะว่าหนูลืมรู้ตรงนี้ นะครับแล้วตรงนี้ก็จะผิดนะครับตรงนี้มันจะเป็น หนึ่งจุดหนึ่งเก้าหก เปิดตาราง อ่าเป็นสองหางเปิดตารางอัลฟาสองโอเคดีมาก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  อ่าหนูยอมรับใช่ไหมค่าวิกฤตอ่าเขียนถูกต้องดีมาก นะก็ก็บางทีก็ผิดทีก็ถูกยังยังไม่ ยังไม่แม่นพอเนาะโอเคเดี๋ยวทำเรื่อยๆครับทำเยอะๆทำซ้ำนี่แหละทำทำชุดเดิมก็ได้อะไรเงี้ย จุดศูนย์ห้า t อ่ะผิดตรงที่ก็ต้องแก้ตรง t ตรงนี้นะครับ เป็น หนึ่งจุดหนึ่งเก้าหก หนึ่งจุดหนึ่งสองก็ได้นะจุดจุดคนไข้เท่ากันเท่ากันโอเคไม่ต่างกันก็ตามเครื่องหมายเลยถูกต้องนะครับยอมรับ แต่ว่าอย่างที่บอกคือถ้าเป็นอาจารย์ก็หยุดแล้วนะครับไม่ไม่ตรวจต่อแล้ว โอเคไปต่อนะครับ เนาะเนาะก็ เข้าใจแหละว่ามันมันมีละเอียดนะครับพอพอมันมีละเอียดเยอะเนี่ยมันมันก็มีโอกาสผิดเยอะเหมือนกัน อันนี้ ข้อสี่นะฮะ ทำไมอะไรแปลกๆนะ อืม โอเคอันนี้ผิดผิดค่อนข้างร้ายแรงนะ ผิดค่อนข้างร้ายแรงอันนี้ เบื้องต้นเบื้องต้น มากกว่า มากกว่าแล้วก็ไม่เกินถูกไหมมากกว่าแล้วก็ไม่เกินไม่เกินคือน้อยกว่าเท่ากับ ไม่เกินไม่เกินคือไม่มากไม่มากคือต้องน้อยแล้วเท่ากับได้ด้วยฉันฉันไอ้เครื่องหมายหลังคือน้อยกว่าเท่ากับฉันเนี่ย มันจะกลายเป็นมิวหนึ่งลบมิวสองน้อยกว่าเท่ากับห้า ฉะนั้นอันนี้ผิดตั้งแต่แรก ตั้งแต่แรกก็คือเป็นมิวหนึ่งลบมิวสองน้อยกว่าเท่ากับห้า มิวหนึ่งลบมิวสอง มากกว่าห้า นะครับ เสร็จแล้วหนูใช้สูตรทีนี้โอเคตรงนี้ผิดหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ครับตรงนี้วิเคราะห์ผิดที่อันตรายอีกแล้วก็คือว่า เขาบอกสองกลุ่มมาแล้วก็แต่แล้วก็มีการเขาบอกแปรปรวนใช่ปะเนี่ยตรงนี้ยังไม่ได้สุ่มนะครับ ตรงนี้ยังไม่ได้สุ่มนะครับ ต้องเป็นประชากรถ้าหนูใช้ S ไม่ได้ หรือต้องต้องเป็น ซิกมากำลังสองด้วยแปรปรวนนะ ซิกมาหนึ่งกับซิกมาสองกำลังสอง ฉะนั้นอันอื่นถูกต้องแล้วไหมเออ n โอเค n ถูกต้องแล้วก็เฉลี่ยเป็น x bar อ่าถูกต้องทีนี้ดังนั้นดังนั้นเวลาคิดสูตรนี้ก็เลยจะผิดนะครับเพราะว่าต้องต้องทราบซิกมาเป็นกรณีที่หนึ่ง กรณีที่หนึ่งทราบซิกมา นะครับแล้วก็เลขที่กดเนี่ย อืม ก็ผิดนะครับตรงนี้ทำไมเป็นศูนย์ใช่ปะเพราะมันต้องเอาเลขห้ามาแทน ใช่ไหมเพราะตั้งเวลาตั้งตรงนี้ต้องเอาเลขที่ตั้งมานะครับอันนี้อันนี้ เออปัญหาคือเครื่องหมายเนาะ ต่อไปจะเป็นเครื่องหมายวางการแทนค่าแล้วก็ ระวังเครื่องหมาย นะครับ อ่าแล้วก็การแทนค่าตรงนี้ก็ก็จะผิดไปด้วยนะครับ n ก็ถูกแล้ว อ่า s กำลังซิกมากำลังสองไม่ต้องยกเพิ่มโอเคถูกต้องแล้ว นะครับอันนี้ถ้ากดถูกมันจะได้เป็นลบศูนย์จุด เจ็ดสามสาม เออแล้วจริงๆถ้าหนูใช้อันนี้เหรอทำไมหนูต้องเลือกกรณีที่เป็น หนูใช้กรณีที่สี่ใช่ไหมที่สี่จะจะเลือกได้ก็ต้องทราบแปรปรวนเท่าไม่เท่าด้วยใช่ป่ะคืออาจจะต้องไปทำ F test อะไรเงี้ย นะซึ่งซึ่งอันเนี้ย เออไม่ต้องนะครับไม่ต้องเพราะว่ามันทราบซิกมาแล้ว อันนี้ไม่ต้องมี แล้วก็สูตรก็ z ก็จะเป็นกราฟก็จะเป็นกราฟ z นะครับ ทางซ้ายมันก็ก็ แก้น่าจะต้องแก้เยอะนิดนึง เพราะว่าเพราะเดี๋ยวหนูต้องไปอ่านเองด้วยถูกไหมครับต้องต้องเขียนให้ถูกต้อง เอ่อยอมรับเหรอ ยอมรับก็ต้องเป็นน้อยกว่าเท่ากับใช่ป่ะเออก็จะก็จะผิดนะ แล้วก็อันนี้จริงๆก็ต้องเป็นทางขวาด้วยใช่ไหมครับกราฟ z แล้วก็ต้องเป็นทางขวา ตาม เอช หนึ่ง นะก็ก็เยอะนิดนึง เออแก้เนาะแก้เยอะนิดนึงส่วนอันนี้ อันนี้ถูกนะอย่าลืมหน่วยด้วยนะครับอันนี้เป็นนาที แล้วก็อันนี้ อันนี้ก็ต้องผิดไปด้วยถูกไหมครับเพราะว่ามันถ้าถ้าทดสอบผิดประมาณก็ผิดไปด้วยสำหรับเรื่องนี้ มันก็จะเป็นกรณีที่หนึ่ง อันนี้พลาดแบบอันตรายร้ายแรงเลยแหละเพราะว่า ผิดกรณีแล้วไปทำเป็นเป็นกรณีที่ยากด้วยอ่ะซึ่งจริงๆแล้วมันง่ายอ่ะแต่ว่าเราเราไปทำกรณีที่ยากด้วย โอเคก็ก็ผิดเลยแล้วกันนะ ห้าหกสามจุดหกหกสามจุดหกหกดิ ไม่ใช่ห้าหกป่ะ สามจุดหกหก แล้วก็อันนี้ก็ต้องเป็น z นะครับ เดี๋ยวให้คำตอบไปแล้วไปดูมา กดให้ได้ลบหนึ่งจุด ลบหนึ่งจุดศูนย์สี่หนึ่งกับ แปดจุดสามหกหนึ่งอ่ะประมาณนี้ โอเคนะครับนี่ก็คือ การบ้านนะครับบทหก part หนึ่งเนาะก็จะแอบยากนิดนึงโอเคยังไงก็ การการกดเลขไม่มีปัญหาอะไรนะครับมีการกดพี่ว่าพี่ว่าหนูกดถูก อ่าแล้วก็ดูเลขดีๆนะครับ ก็อันนี้ถือว่ายังไม่ปลอดภัยนะถ้าถ้าโดย ถ้าจะให้เกรดตอนนี้สำหรับชุดนี้ครับ เออยังไม่ผ่านนะ ยังไม่ผ่านนะครับ ก็ก็พยายามเพิ่มนะครับ ดู ดูรายละเอียดเพิ่ม ดูรายละเอียดแล้วกันก็ตามนี้นะครับระวังเรื่องการการสิ่งที่อันตรายที่สุดก็คือเรื่องของการการวิเคราะห์ตัวแปร นะครับการแทนค่า การวิเคราะห์ตัวแปร โดยเฉพาะตัวซิกมากับ S ใช่ไหมครับดูดีนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พักแค่นี้นะครับสวัสดีครับ